โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dew Gamer นะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมมาอีกแล้วนะครับผมก็เป็นกิจกรรม Black Friday นั่นเองนะครับผม กิจกรรมนี้ก็เป็นแบบ ก็จะมีสินค้าลดราคามากมายกันเลยนะครับผมลดสูงสุดที่ 90% กันเลยนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปในเว็บกันเลยอ้าว เว็บล่มอีกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บ นะครับผมก็ได้ออกเข้าใหม่แล้วนะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนผมสุ่มได้ลดถึง 77% กันเลยนั่นเองนะครับ ถือว่าลดเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราช็อปแป๊บนึงนะครับผมของรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลย เอาอะไรดีวะ ตัว diamond แล้วก็อันนี้แล้วกันอันนี้ก็ถูก เอ๊ะอันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูกอีกโอ้โห แต่ละอันถูกอีกโอ้โห ผมว่าผมต้องเหมาหมดแล้วจังหวะนี้ ถูกเกินอันไหนที่ผมมีแล้วผมก็จะไม่ซื้อนะครับ โอเค ก็จะตามนี้แหละมั้ง ประมาณนี้แหละครับ หมดแล้วนะ งั้นกดซื้อกันเลย กดไปเลยโอ้โหก็ซื้อไปแล้วนะครับผมก็ หมดไป597เพชรก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ สิ่งที่เราซื้อมาก็จะมีกระเป๋าอันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าแรหรือเปล่าแต่มันเป็นแบบสีทองน่าจะแรอยู่เนาะผมว่า โอเคครับ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็นการสุ่มสกินปืนนะครับผม <laughs> บางอันไม่รู้ผมซื้อมาทำไมนะครับ <laughs> ทั้งที่มีแล้วก็ซื้อมาอีกโอ้โหเปลืองตังค์ชิบหาย มาเราจะลองมาสุ่ม สูตรที่เราเคยวิจัยไว้แล้วนะครับผม อันดับแรกเราก็ต้องแบบแต่งตัวแบบกวนตีนกวนตีนสักหน่อยนะ <laughs> ดูหัวที่ผมใส่ดิหัวหมาอีก <laughs> ชุดนี้น่าจะแบบแจ่มแล้วนะ โอเคไปสุ่มกันเลย มาครับผมอันดับแรกเราก็จะสุ่มเป็น MP40 ก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวใช้สูตรแป๊บกดย้ำๆกดย้ำๆสลับปืนนะครับผม ย้ำๆสลับปืนต่อไป แล้วก็ ย้ำต่อไป <laughs> มาครับ เราจะเปิดสักกล่องดิกล่องเดียวก่อนนะครับ ยังไม่ออก ไม่เป็นไรครับผมสูตรเรานี่แบบระดับนาซานะเราจะสุ่มกันต่อไปกันเลย <laughs> เปิดรอบแป๊บนึง เดี๋ยวไม่ใช่นี่กล่อง MP0 กดไปเลยกดไปเลยย้ำๆ กดไปทั้งหมด ปึ๊บ ก็ไม่ได้อะไรนะครับผมไปที่กล่องต่อไปกันเลย ก็จะเป็นกล่อง skin นี้เลยนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับผมกดย้ำๆสักกระบอกก็ได้กดไปเลย สักกระบอก ปึ๊บ ปึ๊บ เอออะไรวะแป๊บดูไม่ทัน กดไปอีก กดไปอีกโอ้โห โอ้โหเกลือจัดๆคือเราก็เท่อยู่นะแต่มันแบบ อะไรวะ เดี๋ยวเอาใหม่ปาดคอไว้หนึ่งทีครับกดสูตรก่อนนี่คือสูตรปาดคอนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปสุ่มใหม่กันเลยทีเดียว มาเมื่อกี้เราไปใช้สูตรปาดคอมาแล้วเราก็กดสุ่มไปเลยครับ อือหือเฮ้ย เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อท่านผู้ชมดู เฮ้ยมันได้จริงอ่ะ โอ้โห นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้โหเพิ่งสุ่มได้เลยโอ้โห ก็บอกแล้วสุดผมอ่ะมันระดับนาซาแล้วครับ ไปวิจัยมาจาก นอกโลกครับน้องๆ <laughs> เฮ้ย สูตรหัวหมา <laughs> หัวหมา โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย
Nick, you run the fucking town.